ชีวิตคนเราเนี่ย มันต้องมีความผิดพลาด คือบางครั้งเนี่ย เราก็ทำสิ่งที่มันผิดพลาดไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ ถามว่ามันผิดมากไหม ก็บอกเลยว่าผิด พอถามกลับมา เราก็จะบอกว่า <laughs> เราก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกัน ที่เราจะทำให้มันผิดพลาด นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมทำผิดพลาดไปในอดีต เมื่อ2 ปีที่แล้ว ผมเสียอะไรไป เยอะ ผมเสียไปเยอะมาก ผมซื้อทุกอย่างให้เขาเว้ย ผมซื้อเสื้อผ้า ซื้อต่างหู ซื้อที่คาดผม ผมซื้อให้เขาหมดเลย แต่เขาไม่สนใจผมเลยอะ ทำไมอะ ทำไม มัน2 ปีที่แล้ว ก็ยังเหมือนเดิม ก็ขาว เซ็กซี่ แต่ตาจะโตไปนิดนึง สงสัยมาจากต่างดาวไง ก็แม่งมาจากต่างดาวจริงๆนั่นแหละ
아무렇지 않아요. 더는 닿을 수 없는 손으로.
ก็ เรามาเยี่ยมสปิก้าเป็นแฟนเก่าของผมเอง เมื่อ2 ปีที่แล้ว ต้องทิ้ง กูดูแลไม่ไหว <laughs> กูหมดเยอะ หมดกับมึงเยอะมากเลย สปิก้านะ ยังไงเดีย จริงๆมันก็ไม่น่าหมดเท่าไหร่หรอกนะ มันไม่น่าหมดเลยเนาะ มัน the best ผมบอกเลยผมหมดไปเยอะมาก ถ้าใจไม่นิ่งพอเนี่ย อย่าเสี่ยง อันตราย อันตราย ถึงกับแดกมาม่านะ เป็นเดือน ขอเตือนไว้ก่อน เดี๋ยวแบบพาไปเดินเล่นหน่อยดีกว่า พาไปเดินเล่นหน่อย เฮ้ย ว่าไง ว่าไง ไปไหน ตาม ตาม ตามนี่ตาม ไปไหน ตาม ตามเด้ โอ้โห กระดาน หันหลังเดิน อ่ะ
Oh yeah.
โอ้ Oh my god. Oh my god. Oh my god. Yeah. อย่ายืนบัง ได้ไหมโปรด Oh my fan. นั่งนั่งด้วย นั่งด้วย นั่งนั่ง โอ้โห Oh my god. Yeah. Oh my god. Oh. Oh my god. Oh yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. เจ๊เจ๊เจ๊อ๋อ สุดยอดว่ะ Very good. Good game. <laughs> โอ้ ทำไมตีน ตีนใหญ่กว่านมมึงอีก ส่งสัญญาณว่าเรามาดี <laughs> เอามีกอดกอดเดี๋ยวกอดกอดไงวะ เย่เดี๋ยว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 นี่เราถึงขั้นนี้แล้วเหรอ นี่เพิ่งจะมานอนกองกัน ไม่เย่เย่นะยืนนี่ยืนยืนโอ้โห very good oh my god oh yeah my god oh my god เดินเดินรวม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  รวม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 ร่างรวมร่าง เฮ้ยมันบินได้นะ โอ้ย บิน บินได้เลยโอ้โหกลางปีกเลยโอ้ยแค่นี้ตีกอล์ฟแน่เลยวะเนี่ย รู้สึกว่าผมเห็นอะไรบางอย่างนะ ผมเห็นบางอย่างจริงๆโอ้ไม่ไม่ผมไม่ได้ตาฝาดว่ะ ผมไม่ได้ตาฝาดเฮ้ยผมไม่ได้ตาฝาดเว้ย Best game โอ้โหกูตายว่ะช็อตเนี้ย ที่แรกนึกว่าจะขาดทุนแล้วเนี่ยมันคุ้มแล้วไปไปมาคุ้ม กำไรด้วยกูตอนนี้โอ้โหกำไรมาเต็มเลย โอเคไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะเอาไว้เรามาสนุกด้วยกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดี สวัสดี บาย
Hangover.